ผมกำลังซ้อมดนตรีอยู่
ครับ
แล้วการเขาก็เดิน เดินผ่านกระจกมาเหมือนมิวสิกวิดีโออ่ะ
เออ
ผมก็เอ๊ะใครคนนั้นสวยดีตอนแรกนึกว่าเป็นแฟนของเพื่อน
ครับ
แล้วการก็มาดูผมซ้อมดนตรีอะไรเงี้ยครับ
เออ
แต่เขาชอบผมอยู่แล้วเขาชอบนักดนตรี
สมควร อ๋อ
โอ้ยเลิกกันบ่อยมาก
ฮะ
กับกับการเนี่ยผมแต่งงานกับการเนี่ยสามครั้งแล้วนะจดทะเบียนกันเนี่ยสามครั้งแล้วอย่า
เออ
แต่งแล้วก็หย่า
อย่าสองใช่แต่งแล้วก็หย่าเงินเป็นของเขาหมดแล้วตอนนี้ เพราะเวลาเวลาหย่ากันทีนึงผมต้องเสียเงินให้เขาเยอะเลยต้องแบ่งครึ่งให้เขาพอพออยู่ด้วยกันสัก
อ่า
มาก็ต้อง
ก็แต่งใหม่
แต่งอีกไหม
แต่งใหม่อีก
เออ
พอจะหย่าทีก็ต้องเสียเงินให้เขาอีก
เงินอยู่ที่พี่การหมด
เงินอยู่ที่การหมดเลยครับ
เอ้ยจริงคือ
พี่กับพี่การเป็นเนื้อคู่กัน
อืม
อืม
แล้วก็เป็นคนเขาเขาก็ดูแลผมโอเคนะ
อืม
แต่แต่เขา
อืม
เขาก็เป็นคนคล้ายๆผมนี่แหละเป็นแบบลุยๆอะไรเงี้ยนะครับ
อืมตรงตรง
ต้องต้องต้องกลับมาอยู่กับเขาก็บอกตัวเองว่าไม่ไม่หย่าอีกแล้วเพราะไม่มีเงินให้แล้ว
เออ